สวัสดีครับทุกคน ดรดอยเป็นไทย นักจิตวิทยาการให้คำปรึกษานะครับ ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วย สามข้อ จริงๆแล้วก็คือ คือการที่เราอีกครั้งนะ เผื่อว่าทุกคนบอกว่ามาตั้งเป้าหมายอะไรอะไรก็คือ เอาจริงนะ ไม่ไม่ต้องตั้งเป้าหมายเลยใช่ไหม เพราะว่าปีใหม่ปีเก่ามันก็แค่หนึ่งวันที่มันห่างกันนะเนาะ ดังนั้นคือไม่ต้องรอให้ปีให้ให้เป็นปีใหม่ เสียงเตือนไม่ต้องรอให้เป็นปีใหม่ที่เราจะตั้งเป้าหมายเลยครับ ก็คือ เริ่มเริ่มต้นนะครับ reset เนาะ renew หรือว่าเริ่มต้นชีวิตนะครับ refresh เนาะ เมื่อไหร่ก็ได้ที่เราเราคิดว่ามันเหมาะสมกับชีวิตเรา วันไหนก็ได้เนาะไม่ต้องเป็นวันจันทร์วันที่คือวันไหนที่อยากจะ เริ่มต้นใหม่ลุกขึ้นมาปรับปรุงตัวอะไรเงี้ยเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ก็ก็ทำได้เลย วันนี้ไม่ ก็ทำได้เลย สิ่งที่จะมาคุยกันวันนี้ก็มีสามว่าเผื่อว่าถ้าใครก็ตามที่อยากจะใช้ ช่วงเวลานี้ครับ ที่ปีใหม่เนี่ย ที่จะจากมกราสองห้าหกเจ็ดเนาะไป มกราเอ้ยธันวาสองห้าหกเจ็ดไปมกราสองห้าหกแปดแล้วเห็นว่าเออเนี่ยมันเป็นวันที่ดีอะไรเงี้ยที่หลายๆคนที่จริงแล้วมันเป็น ปีใหม่ของสากลเนาะดังนั้นก็น่าจะดีที่อาจจะมีเพื่อนหลายคนที่จะตั้งเป้าหมายร่วมกันอะไรครับ ก็เผื่อว่าใครที่ จะใช้ช่วงปีใหม่ ช่วงเนี้ยช่วงวันหยุดยาวเนี่ยเขียนบางอย่างเพื่อจะสรุปเรื่องต่างๆ แล้วก็ตั้งเป้าหมายกับตัวเองก็อยากจะฝากไว้สามข้อนะครับ เรื่องเป้าหมายคือข้อหนึ่งขอให้เป็นเป้าหมายที่ ทำได้เป็น กิจวัตรประจำวันนะครับทำได้ทุกวันและต้องมี ความสนุกสนานในนั้นก็คือมีเป็นเป้าหมายที่เราสามารถที่จะมีความเป็น consistency นะคือความสม่ำเสมอคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลายครับทำได้เป็นกิจวัตรเลยนะแล้วก็ต้องสนุก playful เพราะว่าเป้าหมาย <laughs> ถ้าเราต้องรู้สึกว่าไม่สนุกอ่ะ ช่วงแรกๆมันจะดีอ่ะ บางคนเขาเรียกเป็นม้าม้าตีนต้นจะไปเร็วมากเลยแต่ช่วงกลางๆก็จะแผ่วสุดท้ายก็ไม่ได้ เป้าหมายก็ไม่สำเร็จเพราะว่ามันไม่สนุกมันไม่ได้ดีต่อใจอ่ะเนาะดังนั้นก็อยากจะทำอะไรให้มันสนุกก็เริ่มต้นเล็กๆก่อนอ่ะเดี๋ยว เดือนมกรานะจะเริ่มปรับอาหาร จะเริ่ม เอ่องดทานเนื้อบางนี้อะไรก็รู้สึกว่ามันแล้วแล้วก็ปรับเมนูให้มันสนุกอ่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาทานตรงนั้นตรงคือคือให้การปรับเนี่ยมันมันสนุกเหมือนกันเหมือนกันเล่นขายของเหมือนเล่นอะไรต่างๆที่เราสามารถที่จะแบบว่าปรับทุกอย่างได้ได้เงี้ยหรือว่าถ้าเป็นการออกกำลังกายก็ตามอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปยิมนี้เพราะ เพราะเทรนเนอร์ หรือว่าไปเดี๋ยวเราจะลดลดการดื่มเอ่อน้ำตาลนะแล้วเราจะไปทานที่ร้านนี้เพราะว่า คนขายคือให้ให้มันสนุกให้ดีต่อใจอ่ะหาวิธีอะไรก็ได้ที่ทำแล้วแล้วเป้าหมายของเราเนี่ยสามารถทำได้ทุกวันและก็สนุก ไม่สนุกเนี่ย ทำไปทำไมเนาะมีชีวิตไม่สนุกเนี่ย นี่จากใจนักจิต อย่างที่สองก็คือให้ เป้าหมายนะครับทำเพื่อตัวเองเสมอ คือ ไม่ทำ ใช่บางครั้งเราอาจจะทำเพื่อที่ให้ได้ได้รับการยอมรับจากคนอื่นได้รับการชื่นชมจากคนอื่นมันเป็นข้อสองอะแต่ข้อแรกคือเพื่อตัวเอง เราออกกำลังกายเพื่อที่จะให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็หลังจากนั้นก็เพื่อที่จะแบบว่าเอ่อ ได้คนอื่นชื่นชมอะไรเงี้ยเรา ปรับปรุงตัวเองหรือว่าปรับเปลี่ยนแปลงต่างๆเนาะถ้าถ้าทุกคนถ้าถ้าใครได้ฟังวิดีโอที่แล้วจะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงในความหมายของจากใจนักจิตเนี่ยไม่ได้หมายว่าเรามีมันมีอะไรที่ไม่ดีนะแล้วเราเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่นะครับการเปลี่ยนแปลงในในความหมายของจากใจนักจิตคือว่าเราเนี่ยยอมรับในสิ่งที่เราเป็น อย่างสมบูรณ์อยู่แล้วและเราจะเอาสิ่งที่เราเป็นอย่างสมบูรณ์เนี่ยครบถ้วนเนี่ยไปทำอะไรให้มันเกิด เอ่อ healthy ใช่ไหมสุขภาพสุขภาพส่งเสริมสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายเราได้บ้าง ไม่ใช่ว่าฉันไม่ดีฉันก็ ความหมายของอื่นนะครับไม่ใช่จากใจนักจิตใจนักจิตคือมีดีพร้อมอยู่แล้วเนี่ยจะเอาสิ่งที่ดีเอาต้นทุนชีวิตของเราเนี่ยนะ ทั้งหมดที่เรามีเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์อย่างไรบ้างกับชีวิตของเราก็ค่อยๆทำไปค่อยๆวางแผนไปดังนั้นคือว่าเมื่อเราจะทำแบบนั้นน่ะ เราต้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้กับตัวเองเราต้องเป็นทีมทีมทีมเดียวกับตัวเองนะครับแล้วก็ลองดูซิว่าการที่เราจะเป็นทีมของเรานี่คือว่าไม่ว่าใครจะ พูด feedback หรือว่าพูดกับเราเราก็แค่รับมาแต่ว่าต้องต้องให้ให้ ซี อี โอ <laughs> ต้องให้ตัวเองอ่ะเป็นคนตัดสินไม่ใช่แบบ พัดไปเพมาอะไรเงี้ย ไปตามคำบอกคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ เวลาที่มีคนว่าอะไรหรือว่ามา feedback ก็ก็เข้าข้างเขาอะไรเงี้ยแทนที่จะ คือเราไม่ได้บอกว่าให้เราแบบว่าเถียงเถียงเขานะครับมันนี้ไม่ใช่นะการที่เป็นเป็นทีมทีมของเราเองเนี่ยหรือว่าเป็นทีมตัวเองเนี่ยไม่ได้แบบว่าไปเถียงคนอื่น <laughs> หรือไปต่อสู้คนอื่นการเป็นทีมตัวเองหมายว่า ให้ระลึกไว้เสมอว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเองสิ่งต่างๆที่มาจากใจของเราเราคิดเนี่ยเพื่อตัวเองมันมันจะมันจะเป็นผลที่ยืนยาวยืนยาว เนาะมากกว่าที่การทำเพื่อคนอื่นนะครับ เนาะแล้วก็ อีกข้อหนึ่งก็คือว่า เมื่อเราจะตั้งเป้าหมายเนาะนอกจากที่จะให้มันแบบว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ในในประจำวันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะมีความสนุกสนานด้วยและเราเองก็ได้รับรู้ว่าเป้าหมายนั้นเป็นของเราเองเพราะว่ามันเพราะว่าเรารู้ใจตัวเองอ่ะอย่าให้คนอื่นมาบอกว่าต้องทำนั้นต้องทำอันนี้อะไรครับนักจากใจนักศิลป์ก็ไม่กล้าบอก ขอแนะนำขออนุญาต เราเนี่ยต้องเป็นคนที่ รู้ใจตัวเองก็เลือกเลือก เลือกคำ feedback เนี่ยเลือกคำเนี่ยอย่างเช่นถ้าถ้าถ้าพูดพูดถ้ามีอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์ใช่ไหมครับที่คุยกันก็ลองเลือกไปทำดูอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอะไรที่แบบโอ้มันไม่ได้ตรงใจก็ไม่ต้องไม่ต้องไปเลือกเพราะว่ามันไม่ตรงกับตัวของเราเนาะอันที่สาม อันนี้สำคัญ เวลาที่เราจะตั้งเป้าหมายทำอะไรเงี้ยมันจะต้องเกี่ยวกับคนเนาะเพราะบางที เราก็ทำคนเดียวก็ได้แต่ว่าบางทีทำหลายคนก็สนุกกว่า แต่ว่าในในเรื่องทั้งทุกอย่างในเรื่องเป้าหมายทำให้เรามีสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิตที่ดีอะไรเงี้ยลองฝึกเลือกคนนะครับปีใหม่เนี่ยคนลองฝึกเลือกคนที่เลือกเรา รักรักคนที่เขารักเราดีกว่าเนี่ยเป็นเป็นคำเป็นคำที่เราคุยกันตั้งแต่สมัยโน้น สมัยก่อนโควิด สมัยนี้คือว่าเลือกคนที่เขาเลือกเรานะครับ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าคนที่ไม่เลือกเรามันตื่นเต้นดีอะไรเงี้ยแต่ว่าความตื่นเต้นก็มาพร้อมกับความเจ็บช้ำตลอดแลกเอาเลยตื่นเต้นแล้วก็เจ็บปวดหรือว่าเนี่ย รักคนที่เขารักเราเลือกคนที่เขาเลือกเรามันอาจจะไม่ตื่นเต้นบ้างแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นความผาสุกใช้คำว่านี้มันเป็นความสุข มันเป็นความสงบร่มเย็นนะครับดังนั้นก็คือว่าปีใหม่นี้นอกจากการที่จะ รู้ใจตัวเองมากขึ้นเนาะเป็นทีมของตัวเองแล้วก็ทำทุกอย่างที่มันสนุกสนานแล้วก็ทำให้มันมันเกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน ก็ หาเวลาอยู่กับคนที่เขาเลือกเรามากขึ้นนะครับ แล้วก็หากมีใครเข้ามาในชีวิตอะ ลองดูดีๆว่าเขาเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยเพื่อที่เขาเองเลือกเราหรือว่าเขาอะเลือกเราจริงๆเพื่อที่จะใช้เราเนี่ย ไปสร้างประโยชน์กับเขาอันนี้ดูดีๆ ที่บอกว่าเลือกคนที่เขาเลือกเราเนี่ยหมายถึงว่า เลือกคนที่เขา เลือกที่จะมารู้จักเรา มาแบบใช้ชีวิตร่วมกันนะครับไม่ใช่มาหาผลประโยชน์จากเราเนาะก็เป็นสามอย่างเผื่อว่าสาใครที่จะตั้งเป้าหมายอะไรเนาะภายใน สุดสัปดาห์นี้ที่จะไปปีใหม่ก็จะขออนุญาตแนะนำก็สามเรื่องนี้นะครับหรือว่าถ้าใครมีอะไรที่จะ เอ่อเพิ่มเติมเนาะแสดงความคิดเห็นก็ ก็เม้นมาได้เลยเนาะแล้วถ้ามีเรื่องอะไรก็ตามที่คุยไปแล้วมันไม่ค่อยถูกใจคนอื่นก็ขอโทษด้วย นะก็สวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็หวังว่า ปีหน้า ปีหน้าที่จริงแล้วคือไม่กี่วันเองเนาะ อยากให้ทุกคน เพิ่มการ รักตัวเองเนาะโดยการพูดจาเพราะๆนะครับ กับเสียงในหัวเนี่ยกับตัวเองนะทุกวันด้วยเช่นกันเนาะขอให้ทำเรื่องสนุกด้วยโอเคสวัสดีครับ